กินเท่านี้
มามาพี่น้องมากินต้มอึ่งมานี่นี่
อืม
สี่แข้งสี่ขาขยุขะหยะเลย
อืม อันนี้เจียวบะบำกุ้งตังลอง กินเท่านี้
มามาพี่น้องมากินต้มอึ่งมานี่นี่
อืม
สี่แข้งสี่ขาขยุขะหยะเลย
อืม อันนี้เจียวบะบำกุ้งตังลอง
อืม เจ้าขิง กินแล้วแมงอึ่ง
ฮะ
กินแล้วอึ่ง
กินแล้วกินคามันมากิน
อืม ไปสักขามันเลยจำมันเปื่อยยังบ่
เกลืออยู่สำเนียง
อึ่งดับ
อืมบะคอน
ขอเอิบมา
เออ เฮ้ยพระทานเพิ่นเอง
เพิ่มเป็นคนปิ้ง ประธานว่อง
เออไปเจอไหนแบบกรุงเทพ
มันจะเป็นยังไงเมื่อกินต้มอึ่งอยู่บ้าน
เรากรุงเทพกินอึ่ง
อืม
มายามบ้านซื้อๆบ่ มายามบ้านซื้อนะ
มันก็สินั่งห้องในห้องดี
ต้มอึ่งต้มอึ่ง
แจ๊เนาะ
ปีหนึ่ง
มีกินเทื่อหนึ่ง
อันนี้กินปีเอ็มอิทนะ ทำทำให้กินปีนี้กับ เพิ่งคนละ
ปีที่สองก็มี
อืม
ปลาคุยเอา
น้ำนี่บ่อึ่งออก น้ำอื่นเลย มีอยู่
มียำหนาเลยยำ
มันไม่แสบ
ไปคุณ
น้ำมันน้ำแมงเมาออกเลย ทำไมจะกินอึ่ง แล่นห่อนมาหาหนาเฮือนเพิ่นได้แมงเมา มองได้ที่แมงเมาออกเนี่ยเตรียมไปเอาอึ่งเลย
คือทั้งขาเลย
เออ ไม่อยากว่ากันขามันแนมยังเลยนะ
เป็นนั่นนั่นนั่น
มานี่มันบ่กินเขาได้เขาแบบนี้มันบ่กินได้
เป็น
มันอยากกินแบบอาหารดูลา
สิกลับ
อืม
มาได้แล้ว อยู่ยากแล้ว
แล้วกดกระโตจะกิน
ไปกินของอายะจวดกันเลยเนาะ
อ้าวกายอย่าช่วยเลยมานี่ น่าจะนี่
หมา
ตอนนี้อึ่งจะมันไปควัดแล้ว
นะ
มันควัดหูแล้ว
นะ
มันโดดเอาตะคุ
อืม เจ้านี่
อืม เนี่ยมาเพิ่นเอาเหลืออึ่งสามสี่ตัวอยู่คู่
เพื่อน
เยี่ยมอยู่นี่นะ
อยู่นี่
ขี่รถไถนาอ้อนา ยามเช้า ขี่รถไถตากแดดเอาไว้เลยมื้อนี้ มื้อนี้ก็ถือว่าแดดแต่เช้าแต่เสียวเด้พี่เนาะอยู่ต่อหน้าวัดเมื่อตะแล้วนี่แหละ แต่ว่าอากาศแดดแรงเนาะคนก็หลายเด้ คนมาตลาดนี่ก็หลาย สมควรอยู่ หกเจ็ดโมง คนก็เริ่มบางไปแน่แล้ว แต่ว่าแดดแดดแดดแรงหลายเข้าไปนี่จะเป็นวัดเมื่อตะแล้วเด้อ ติดตามเบิ่งตอนต่อไปเราสิได้อ้อนาได้อบัดนี้ ทางนี้เอาไป สี่กองเลนกันเลย กองต้นอิฐนี่ กลางแดดคักขนาดนี้ก็ได้ มาแต่ตักน้ำ สามกอง สี่กอง ลุยลุย กำลังเอาข้าวขึ้นเนาะ ป้ากำลังแล้ว ฝนจิตกแล้วฝนจิตกแล้ว หากันแล้วล้านหนึ่ง อ่าตอนนี้แหละทุกคนยังอีกสองล้านสิแล้วมัน อ๋อตัว ได้แล้วสามกล่อง ยังอีกกล่องหนึ่ง อ่ามื้อนี้ก็จนค่ำจนมืด เอฟ ซี ทุกคนเอ้ย อ้าวเป็นอะไรก็ขอกำลังแหงมุกแหงเจอในเด้อหนึ่งกำลังแหงเจอเนาะ อ่าค่ำค่ำมืดมืดมื้อนี้ก็ได้ อ่าก็แล้วเนาะเฮามานี่สี่ล้านเลยทุกคน ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ อ่าแล้วแล้วก็กำลังอ้อมือแล้วตอนนี้ อ่ากำลังบุป่าไผ่เอามือเนาะตาแดดมืดมือก็กำลังแหงเจอแน่เนาะอ่าส่งกำลังแหงเจอเฮ้อฮับสมยูเซอร์แน่คอมเมนต์บ่แอดมินเบ้าบ้างเด้อ เอฟ ซี ทุกคนพบเจอหลายๆสบายดี นอนหลับฝันดีทุกคน